เรื่องเล่าเช้านี้ 8:16 น.สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อลิสรานะฮะมาทุกสุขหันษาเอามาถึงก็พาน้องๆมาด้วยหรืออย่างไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นน้องๆในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะมี3โรงเรียนบ้านสระมาลาปัตตานีบ้านบุรินยะลาแล้วก็บ้านจะแลเกาะจังหวัดนราธิวาสค่ะป.4 ถึงป.6 สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้มูลนิธิ Miracle of Life นะครับในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับเป็นโครงการเติมน้ำใจให้เด็ก3จังหวัดชายแดนใต้
ค่ะ
นำนักเรียน3โรงเรียนในพื้นที่เสี่ยงมา ในกิจกรรมในกรุงเทพมหานคร
ไม่เคยมากรุงเทพนะแล้วบอกดูลุงยุทธทุกวัน
จริงเหรอ บอกว่าอยากพบน้องไบร์ทเขาเขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไร
เด็กๆบอกอยากมาพบพี่สรยุทธ
ลุงยุทธ
เรียกลุงยุทธตอนที่ออกไปสวัสดีครับพี่สรยุทธทุกคน
อ๋อ
สวัสดีจ้าน้องๆโอ้นี่ไงแฟนเราทั้งนั้น
โอ้โห ค่ะ
ยินดีต้อนรับอยากทำอะไรทำเลยถือว่าเป็นบ้าน ตามสบาย อ้าวว่ากันต่อเลย ผมขอเวลาอลิสราเล็กน้อยเถอะเพราะเมื่อ
ได้ค่ะ
ค่ะ
วานนี้นำเสนอ